สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าขาวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชะลอนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสมุทรปราการคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อนี่เลยคุณลูกค้าขาเสื้อคลุมสวยๆเสื้อคลุมผ้าไทย เสื้อคลุมผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ตัวนี้นะคะ รอบอกอยู่ที่สี่เป็นเบอร์ สี่สิบสี่ นะคะ รอบอก สี่สิบสี่ นิ้วคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะ ความยาวเสื้อนะคะ ยี่สิบจุดห้า ความยาวเสื้อ ยี่สิบจุดห้า คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยนะคะ ตัวนี้ขายแล้วนะคะเบอร์ สี่สิบสี่ สีส้มนะคะ คุณลูกค้าขาเบอร์ สี่สิบสี่ สีส้มนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ชะลอจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ใส่ดีใส่สวยใส่สบาย ใส่ซีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านะคะ นี่ไงให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้เลยค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนและที่สำคัญซักเครื่องได้สีไม่ตกรีดง่ายมากๆด้วยคุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าฝ้ายทอมือคอลเลกชันนี้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าขามีอีกหลายเบอร์ไหมเดี๋ยวนุ่มให้ดูให้ชมนะคะ คุณลูกค้านะตอนนี้นะคะมีอีกสี่ตอนนี้นะคะมีอีกสี่ตัวคุณลูกค้าขาเสื้อนะคะ รุ่นนี้นะคะมีอีกสี่ตัวเนาะนุ่มนะคะ ถ้านุ่มใส่เสื้อคลุมแบบนี้นุ่มจะต้องใส่นะคะ เบอร์ สามสิบแปด ค่ะ นุ่มใส่เบอร์ สามสิบแปด คุณลูกค้าขารอบอก สามสิบหก รอบอก สามสิบหก นะคะ ก็ใส่เบอร์ สามสิบแปด ได้เลยค่ะ ตัวนี้สีส้มนะคะ เหมือนคุณพี่ชะลอนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูให้ชม เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูให้ชม คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะ ใส่ดีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าขาน่ารักไหมตัวนี้สีส้มนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอก สามสี่ สามหก ใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าที่รอบอก สามสี่ สามหก ใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้เบอร์ สามสิบแปด ตัวนี้เบอร์ สามสิบแปด แต่ถ้าคุณลูกค้าจ๋าเสื้อคลุมอ่ะเราใส่ยังไงก็ได้เนาะคุณลูกค้าขาเสื้อคลุมเราใส่ยังไงก็ได้ ถ้าเบอร์ สามสิบแปด แบบเนี้ยอก สามสี่ สามหก สามแปด คือใส่ได้เลยนะอก สามสี่ สามหก สามแปด คือใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจวันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้นุ่มมีกิฟต์น่ารักน่ารักแถมให้ฟรีด้วยนะ วันนี้นุ่มมีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นขออนุญาตเลือกให้นะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจตัวนี้สีส้มเบอร์ สามสิบแปด ค่ะ ตัวนี้สีส้มเบอร์ สามสิบแปด ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้เลยค่ะสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาจะสั่งซื้อสินค้านะคะ สอบถามนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาติดต่อเข้ามาได้เลย ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแอดไลน์แล้วเนาะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาด้วยทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาให้นุ่มด้วยนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าชอบนะคะคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นเสื้อคลุมที่สวย อันนี้ก็เบอร์ สามสิบแปดสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอก สามสี่ สามหก สามแปด ใส่ได้ค่ะ สามสี่ สามหก สามแปด ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ก็จะเป็นแบบสีเข้มๆเนาะจะเป็นสีแดง มีแดงมีน้ำเงินมีครีม มีแดงมีน้ำเงินมีครีมสวยค่ะสวยน่ารักมากๆสวยน่ารักมากๆคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบตัวนี้ไหมถ้าชอบตัวนี้สั่งซื้อได้เลยถ้าชอบรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสวยน่ารักมากๆสวยน่ารักมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าคะตัวนี้จะเป็นเฉดสีแดงน้ำเงินแล้วก็ครีมครีมเลยคุณลูกค้าขาสวยมากเห็นไหมก็จะเป็นเฉดสีเข้มเนาะเมื่อกี้น้ำใส่มันจะเป็นเฉดสีส้มใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่รอบอกสามสี่ สามหก สามแปดใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยไหมคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนุ่มจัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้นะคะนุ่มมีกิฟต์น่ารักน่ารักแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะแล้วก็มีเบอร์สี่สิบด้วยมีเบอร์สี่สิบอีกสองตัวนะคะคุณลูกค้าขามีเบอร์สี่สิบอีกสองตัวให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันอกสี่สิบนะคะคุณลูกค้าขาถ้าให้นุ่มแนะนำนะคะก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เริ่มต้นที่อกสามสิบหกเหมือนนุ่มรอบอกสามสิบหกคืออะไรเนี่ยวัดจากเสื้อตัวปัจจุบันที่เราใส่อยู่นะคะวัดจากใต้รักแร้จากทางด้านซ้ายมาด้านขวาแบบนี้คือนุ่มใส่เสื้ออกสามสิบหกคุณลูกค้าขาไม่ใช่จากอกจริงนะเพราะว่าถ้าอกจริงนุ่มอ่ะสามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่นะคะเวลาเราตัดเสื้อใส่เราจะวัดจากตรงนี้เนาะก็คืออกสามสิบหกนะคะก็จะเป็นตามที่นุ่มแนะนำให้แบบนี้นะคะคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายใส่ดีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้คุณลูกค้าขาราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือเป็นอะไรที่เนื้อละเอียดมากๆเป็นอะไรที่เนื้อละเอียดอยากให้คุณลูกค้านะคะได้นำไปสวมใส่นะคะคุณลูกค้าคะซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าพรีเมียมเลยคุณลูกค้าคะ สีไม่ซ้ำกันเลยนะ สีไม่ซ้ำกันเลยนะคุณลูกค้าขาถ้าตัวนี้นะคะคุณลูกค้าขาสวยไหมคะตัวนี้สวยมากคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารอบอกสามหก สามแปด สี่สิบซื้อตัวนี้เลยค่ะสั่งซื้อตัวนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาจะเป็นชมพูนะมีชมพูมีน้ำตาลนะคะมีครีมคุณลูกค้าขาชมพูครีมน้ำตาลนะคะน่ารักสดใสมากๆคุณลูกค้าขาตัวนี้สวยค่ะตัวนี้สวยเดี๋ยวนุ่มใส่ให้ดูนะคะรอบอกสามหกนุ่มใส่สามหกเนาะวันนี้คุณลูกค้ารู้นุ่มนะคะใส่เสื้ออกสามสิบหกเนาะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะสวยไหมน่ารักดีนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะเสื้อคลุมนะคะคอลเลกชันพิเศษนี้คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆเนื้อนุ่มพรีเมียมสุดๆเลยคุณลูกค้าค่ะสีนี้หวานละมุนมากๆสีนี้หวานละมุนมากๆคุณลูกค้าคะมีแค่อย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นขอบอกว่ามีแค่อย่างละหนึ่งตัวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อเข้ามาในตอนนี้ได้เลยค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่านำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยวันนี้นุ่มมีกิฟต์น่ารักน่ารักเพิ่มเติมแถมให้ด้วยคุณลูกค้าค่ะนอกจากสินค้าจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษแล้วยังมีกิฟต์น่ารักน่ารักแถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าชอบตัวนี้ก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะน้ำตาลชมพูครีมน้ำตาลชมพูครีมสวยๆจ้ะสวยๆหวานๆตัวนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันในวันนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสวยดีเนาะ ลายผ้าสวยสีผ้าเป็นอะไรที่สวยหวานมากๆคุณลูกค้าขาเพราะว่าเป็นผ้านะคะคุณลูกค้าขานุ่มต้องบอกว่าเป็นผ้าที่สั่งทอพิเศษเพื่อนะคะจัดทำคอลเลกชันพิเศษนี้คุณลูกค้าขาจัดทำเสื้อคอลเลกชันพิเศษนี้ค่ะคุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือคอลเลกชันนี้เลยคุณลูกค้าขาขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาถ้าชอบเฉดสีฟ้าอันนี้จะเป็นฟ้าครีม ฟ้าครีมขาวสวยไหมคะ ฟ้าครีมขาวเนาะเหมือนตัวนี้เลยนะคะนี่เลยเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเป็นผ้าล็อตเดียวกับเสื้อตัวนี้เลยแขนบอลลูนสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าล็อตเดียวกันเลยเป็นผ้าล็อตเดียวกันเลยคุณลูกค้าขาชอบไหมคะราคาเท่ากันนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะลดพิเศษนะคุณลูกค้าขาจากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นทรงแขนบอลลูนสไตล์ญี่ปุ่นแขนบอลลูนสไตล์ญี่ปุ่นคุณลูกค้าขามีไซส์อะไรบ้าง มีไซส์สามสี่ สามหก สามแปด สามสี่ สามหก สามแปดใส่ได้สามสี่ สามหก สามแปดสั่งซื้อเข้ามาได้เลย <laughs> ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าขาถ้าเสื้อคลุมตัวนี้เหรอเสื้อคลุมตัวนี้คุณลูกค้าขาเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่รอบอกสามสิบหกนิ้วค่ะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบติดต่อสอบถามนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขามีตัวเดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะเหลือสี่ตัวสุดท้ายเท่านั้นค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้สำหรับเสื้อคลุมรุ่นนี้คุณลูกค้าขาเสื้อคลุมรุ่นนี้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็น่ารักใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาเราจะใส่นะคะเป็นชุดแสกชุดเดทนะคะที่เป็นสีพื้นแล้วเรานะคะนำเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อคลุมได้เลยเรานะคะเข้าร่วมนะคะอบรมประชุมสัมมนาหรือว่านะคะสวมใส่ออกงานในวันทำงานวันผ้าไทยเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดีงามมากๆคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยการสวมใส่ผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย Made in Thailand และที่สำคัญมากไปกว่านั้นผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนเพิ่มเติมเข้ามาอีกคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มนะคะที่ทอผ้านะคะทอผ้าฝ้ายโดยเฉพาะเลยนะคะคุณลูกค้านะเป็นกลุ่มนะคะที่ทอผ้าฝ้ายโดยเฉพาะรวมไปถึงกลุ่มตัดเย็บคุณลูกค้าค่ะซึ่งมีความหลากหลายมากๆนะคะคอลเลกชันนี้น่ารักมากๆคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าถ้าเป็นนะคะผ้ารุ่นนี้นะคะคอลเลกชันพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะนี่เลยคอลเลกชันนี้นะคะรูปแบบเยอะมากนะคะมีหลากหลายรูปแบบมากๆให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันนะคะเดี๋ยวเราดูเราชมนะคะว่าจะมีนะคะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะมารีวิวเพิ่มเติมให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอีกบ้างเดี๋ยวเราดูเราชมได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะจ๊ะชื่นชอบนะคะสีไหนใส่ตัวไหนได้ถ้าอกสามสิบหกแบบนุ่มก็คือใส่ได้หมดทั้งสี่ตัวเลยคือแบบว่าเลือกได้เยอะมาก <laughs> นะคุณลูกค้านะสวมใส่ได้เลยใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะใส่ดีใส่สวยใส่สบายคุณลูกค้าขากับคอลเลกชันนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยมากๆเลยเหลือสี่ตัวสุดท้ายค่ะเหลือสี่ตัวสุดท้ายนะคะคอลเลกชันนี้หมดแล้วนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวต้องรอนะคะรอบต่อไปนะคะว่าจะได้ผ้านะคะสีไหนเฉดไหนมามาใหม่บ้างนะคะก็จะได้จัดทำเพิ่มเติมให้อยู่นะนี่เลยค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบแล้วคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกเข้ามาได้เลยสอบถามได้เลยนะคะใส่เสื้ออกเท่าไหร่บอกได้เดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะขอบพระคุณมากๆเลย ยังไงนะคะ คุณลูกค้าขาคลิปนี้ อี พี นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชลอขอบพระคุณนะจ๊ะคุณพี่ชลอนะคะ คุณลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆชื่นชอบสนใจนะคะ สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้ เข้าดูเข้าชมรีวิวทั้ง แปดพันสองร้อย รีวิวคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เลือกชมเลือกช็อปได้ตามใจชอบเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆจ้า